มันต่อได้เหรอ เออดันดัน
อะไรระเบิด
ลูกโป่ง
ว้าวสวยงาม
มันหมดแล้วของเชียร์ทั่วโลกอ่ะ
สวยงาม ว้าวสวยงาม
จริงดิ
สวยงาม
มานี่
นี่
เดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวเขาจะ อย่ากัดอย่ากัดมัน
หมดแล้ว
เอา
อะไรอะ
ที่อยากจุดไฟอ่ะ
เอามาจุดตรงนี้ลูกตรงนี้มา
โอเค เดี๋ยว
ตาจุดให้เลย เดี๋ยวนะไม่ยังไม่ลูก
จุดให้หน่อย
เอาไม่แล้ว
ที่ไม่มี โอเค มาแล้ว มาแล้วจ้า
มาลูกมาเอาไปจุดแล้วจับ จุดทีละอันลูก จุดทีละอันลูกจับไว้ก่อนนะ จับดีจับเลย
ตรงนี้ มันต่อได้เหรอ เออดัน ดัน
อะไรระเบิด
ลูกโป่ง
เฮ้ยอันไหนระเบิด
1 2 3ขอกัน3อัน ไฟจงลุก อ้าวไม่ติดซะงั้น
ไม่ติดกันเลย
สรุปไม่ติดสักอัน
นี่
จากที่จะติด อ้าว
ร้อน
ติดอันเดียว ทำไมติดแค่อันเดียวอ่ะ
เฮ้ย
ทำไมติดแค่อันเดียวอ่ะ
สองอันเลย
ต่อ
มีสองอันมีสองอัน
เออต่อโอเค
สองอันพอดี พอดีเลย สองอันเข้ากับพอดี
อย่ามาใกล้น้องนะอย่ามาถูกน้องนะ
อุ้ย อะไรเนี่ยอะไรฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด ทำไม
ระวังระวัง พี่ว่าไม่น่าทันนะ อ้าวทันเฉย อย่า
ใครหมดยัง หมดแล้วนี่
หมดแล้วหมดแล้วอ่ะ
ยังไม่หมดนี่ไงได้แล้ว
โอ้โหไปเอามาทั้งแพ็คเลยเหรอ
มันจะไหม้มือนะจับยาว
เล่นด้วยกัน
สองแพ็คเล่นด้วยกัน
มีหนึ่งแพ็ค
เดี๋ยวตาจับเดี๋ยว
อ่ะคู่นี้ก็ต่อคู่นี้ก็ต่อเอาอ่ะคู่นี้ต่อเสร็จแต่คู่นี้ต่อโอเคคู่นี้ก็ต่อเสร็จ อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
ไปมัน
โอเคได้ อุ้ยปาลงพื้นนี่ก็ปาลงพื้น ถือ จุดจุดจุดทุกคนมาจุดมาจุดอ้าวไม่ทัน ระวังระวังระวังเดี๋ยวโอเค โอเค
สั่งมานี่เอาให้
อย่า
เอาให้ดิ
ไม่ เออ เดี๋ยวพี่ถ่ายอยู่พี่ใช้มือขวาไม่ถนัด
ทำไมพี่ภูมิเอาหลายมือ
อ่ะ หมดแล้วหมดแล้ว
ของอัน
แคบแล้วเอาเลย
นี่ของอัน
เอ้ย เจอไข่ monster ซะแล้วว้าวเจอไข่สัตว์ประหลาดอีกหนึ่งที่
อย่าพูดอย่า
ภูมิไม่